พรพรรณร่ายระบำเซ็ตใส่ทีมอันดับ1พิ้ง spider ไล่ขยี้แบบสูสีศึกโคโววีลีกเกาหลีใต้ วันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 เวลา 14 นาฬิกา พบกันระหว่างทีม ibk altos ของพรพรรณอยู่ในชุดสีขาว กับทีมพิ้ง spider ของคิมยอนคยองอยู่ในชุดสีชมพู ทีม IBK ของพรพรรณกับโค้ชจอมจุกจิก คิมโฮซูล พร้อมมือตบ อัลเบอร์คอมบีพโยซึงจู ฟอร์มดีวันดีคืน พรพรรณวิ่งร่ายระบำเพื่อเซตลูกเข้าสู่จุดมรณะให้มือตบทำงาน เซตที่ 1 แพ้ไปชนิดสูสี 24-26 เซตที่ 2 ชนะขาดลอย 25-15 เซตที่ 4 IBK แต้มนำห่างแต่ขาดความแน่นอนแพ้ไป 26-28 สรุป IBK ของพรพรรณแพ้พิ้ง spider ไป 1-3 เซต 24-26 25-15 19-25 26-28 IBK ฟอร์มดีวันดีคืนทีมอื่นเห็นแล้วหนาว